เคียงบ่าเคียงไหล่
เมื่อวัยเด็กเนี่ยเราเคยเห็นเรือมันเอ่อเรือขับเนี่ยเขามีเรือวางเครื่องวางท้องอะนะเรามีพวงมาลัยขับเราก็ฝันเราก็อยากจะมี
ครับ
จนปัจจุบันเรากลับมา
ครับ
เราก็เป็นมนุษย์ล้อ
อืม
ที่เดินไม่ได้จะทำยังไงที่จะขับเรือ ด้วยความที่ว่าผมอยู่ในแวดวงคนพิการก็มองเห็นศักยภาพของคนพิการมาตลอดเวลาก็เลยคิดอยากจะสร้างโรงงานที่มีคนพิการและก็คนชราในพื้นที่ จริงๆเนี่ยผมจะมีความฝันอยู่เรื่อยแต่ฝันของผมเนี่ยต้องกระโดดจับถึง แฮนดิแคปเนี่ยคือแต้มต่อแต่ไม่มีใครมาต่อให้เราตลอดหรอกเราต้องต่อให้ตัวเองคนปกติเนี่ยทำงานวันละแปดชั่วโมงผมจะทำงานเป็นสองเท่าของคนปกติเพื่อจะได้ก้าวไปให้ทันเขา
โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี
ธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลังแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน
่ ในโลกนี้ พี่ขอรักเธอคนเดียวไม่ลืม โอ
สวัส้ดีครับคุณผู้ชมครับ
ดำเนิ น เราเคยรักกันตะวัน
ทุกแห่งมีประวัติศาสตร์ ตอนนี้ผมอยู่ในสถานที่ซึ่งมีประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปถึงสมัยทวารวดี พื้นที่แห่งนี้ก็เป็นหัวเมืองสำคัญของมณฑลราชบุรี ผมนั่งอยู่ริมคลอง ซึ่งย้อนไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะร้อยกว่าปีที่ผ่านมา เป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลอง เป็นคลองที่ได้รับพระราชทานชื่อว่าดำเนินสะดวก วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไป ดูวิถีชีวิตของคนในพื้นที่แห่งนี้ ผ่านผู้ชายคนหนึ่ง สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
โอ้ดำเนิ น เธอสวยเหลือเกินดำเนินของ
ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในกรุงเทพ ตอนนี้ย้อนกลับมา ที่
บ้านเกิด
บ้านเกิด
ครับ
นะคือดำเนินสะดวก
ครับ
พี่เป็นคนที่นี่แหละครับ
เกิดที่นี่เลยครับอาจารย์
เกิดที่นี่
เกิดที่นี่
นะเดิมตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยคุณพ่อก็เป็นคนที่นี่ตั้งตั้งแต่รุ่นไหนครับที่อยู่ที่นี่
คุณพ่อเกิดที่นี่เลย ต้องรุ่นรุ่นปู่นะฮะ
ครับ
ปู่เนี่ยเป็นจีนอพยพมาจากเอ่อเขาเรียกสัวเทานะเป็นจีนแต้จิ๋ว
อืม ครับ อ๋อครับ
นะก็คือเกิดในตระกูลแซ่ตั้งแกก็อพยพแล้วแกก็ลอยเรือ
ครับ ครับ
ใช้เรือเนี่ยในการบรรทุกสินค้าจากดำเนินสะดวก
ครับ
ไปขายที่ทรงวาดกรุงเทพจากทรงวาดก็ทุกสินค้ากลับมาขายที่คลองดำเนิน
อืม ครับ
แล้วแกก็กินนอนอยู่ในเรือ
นั่นแสดงว่าคลองดำเนินสะดวกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมด้านการค้าด้านเศรษฐกิจของ
อืมครับ
ชุมชนในย่านนี้อืม
ใช่ใช่เป็นเป็นคลองเศรษฐกิจสมัยนั้นเป็นคลองเศรษฐกิจที่จะลำเลียงเอ่อพืชผักผลไม้เนี่ย
ครับ ครับ
ออกสู่ตลาดกลางที่กรุงเทพครับ
อ๋อนะสมัยนั้นมีถนนไหมครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีทางเกวียนก็ไม่มี
ไม่มีเลยฮะไม่มีทุกอย่างต้องเป็นใช้เรือหมด
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดเอ่ออาจารย์เอ่อ นึกภาพกลับไปสักห้าสิบปีเนี่ย
ครับ
ริมคลองที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เนี่ย
อืม
เอ่อเรือเนี่ยจะเสียงดังมาก
ครับ
จะวิ่งกันพลุกพล่านเหมือนกับหลับตาจินตนาการก็เหมือนกับกรุงเทพเราที่รถ
ถนน
เอ่อขับรถกันเนี่ยเรือเนี่ยครับครับ
ไอ้ไฮเวย์ในกรุงเทพอืม
จะมีเรือนานาชนิดเรือพาย
ครับ อืม
เรือเรือเล็กเรือใหญ่ไปจนถึงเรือบรรทุก
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีเรือโยงที่บรรทุกสินค้าเป็นพวกหินทรายมาทำการก่อสร้างกันตอนที่ผมเริ่มจำความได้แล้วตอนเด็กๆก็เล่นน้ำเกาะเรือโยงนะฮะครับ
อืม ครับ อืม ครับครับ อ๋อ อยากให้พี่วรยุทธ์ช่วยเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจของคลองดำเนินสะดวกหน่อยครับ
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ฮะ อืม
ซึ่งทรงเห็นว่าการคมนาคม ของจังหวัดสมุทรสงคราม
อืม
กับราชบุรีเนี่ย
ครับ
ในการที่จะเข้าเมืองหลวงเนี่ยยังไม่สะดวก
ครับ
ก็ดำริให้ขุดคลองเชื่อม
อืม
ระหว่างแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีน
ครับ
ท่านก็มอบหมายให้ เจ้าพระยามหาสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นแม่กอง
ครับ อืม ครับ
ออกแบบแล้วก็ดำเนินการขุดก็ใช้แรงงานของคน ซึ่งเป็นชาวจีนอพยพสมัยก่อนจ้างแรงงานจีนเนี่ย
อืม ครับ อืม
ขุดคลองเส้นนี้
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณสองปี
โอ้สองปี
ระยะทางประมาณสามสิบสองกิโลเมตร
ครับครับ
คลองนี้ก็ขุดเป็นเส้นตรงนะฮะแม่น้ำท่าจีนก็จะเชื่อมระหว่างสมุทรสาคร
อืม ครับ
นะไปเชื่อมไปไปบางคนที
อืม
นะสมุทรสงครามในสมัยนั้นก็แบ่งเป็นหลัก
อืม
มีทั้งหมดแปดหลัก
ครับ
เริ่มตั้งแต่หลักที่หนึ่ง
อืม
ที่ แม่น้ำท่าจีนเขาเรียกประตูน้ำบางยาง
ครับ อืมครับ
จนไปถึงหลักที่แปด
ครับ
ที่ประตูน้ำ บางนกแขวก
อืม
ครับ
ครับแต่ละหลักแต่ละหลักนี่ก็ห่างกันประมาณ
สี่กิโล
สี่กิโล
สี่กิโลเมตร
อืม
หลัง
ถ้าเปรียบเทียบสมัยที่แล้วการขุดคลองก็คล้ายๆกับการสร้างถนนหรือเปล่าครับ
เคียงบ่าเคียงไหล่